ขอเชิญร่วมงานราตรีส่งเสริมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครั้งที่ 10 รื่นเริง สนุกสนาน ไปกับดนตรีลีลาศ โดยวงสุนทราภรณ์ และนักร้องกิตติมศักดิ์มากมาย วันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพลงดีเพลงเพราะ ลีลาศสนุก รายได้มอบเป็นทุนแก่นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สอบถามและซื้อบัตรได้ที่กองพัฒนานักศึกษา มช. โทรศัพท์ 053-943037 จัดโดยคณะกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้สังคมร่วมกัน
เดือนเป็นปี น้องพี่จากกัน คอยนานวัน สัมพันธ์นั้นจะเลือนไกล เจอกันที ทุกคนคืนนี้คงสุขใจ